หุ้นเด่นประจำวันที่ 14 ธันวาวันนี้เราเลือกตัว JWD มาแนะนำแล้วมีพี่ปุ๋ยเกริ่นไปแล้วว่าเรื่องของวัคซีนอะไรคือถ้าต้องมีการกระจายเก็บเนี่ย
JWD
JWD ก็ถือว่ามีความพร้อม
ใช่ แล้วก็ทุกวันนี้นอกจากเก็บน้ำยาไตเทียม ซึ่งแบบเป็นการซ้อมๆเก็บของเย็นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นวัตถุเป็นของที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการแพทย์ มันก็ต้องใช้การดูแลเป็นพิเศษ
ใช่
ซึ่งเขาก็มีความชำนาญในส่วนนี้ และเอาจริงๆเนี่ยมีบริษัทยานอกตลาดด้วยนะ ถ้าพูดมาทุกคนต้องรู้จัก เขามีการขนส่งวัตถุดิบยาให้อยู่แล้ว
อืม
และในอนาคตเนี่ยถ้ายาตัวนี้จะต้องมีการแพร่กระจายให้กับไปถึง last mile ไปถึงผู้บริโภคเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะไปได้เรื่องของขนส่ง เพราะ JWD เขามีทั้งบกอากาศอากาศไม่มีสิอากาศแบบเป็นลักษณะไปเขาเรียกอะไรไป
ไปยืมอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช้ connection ใช่ แต่ว่าในเรื่องของ fleet บนบก แล้วก็ทางน้ำห้องเย็นการเก็บอย่างเงี้ยเขามีครบหมด
ครับอืม
ถ้าบอกว่าปีหน้าเนี่ยเราจะเล่นธีมอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ health conscious เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการ เป็นเรื่องของ health เรื่องสุขภาพเนี่ยเขาก็มีทั้งคลังสินค้า มีทั้ง การดูแลตลอดเส้นทางการขนส่งทำด้วย
ครับผม ครับทีนี้ถ้าดูแนวโน้มกำไรเนี่ยไตรมาส3เนี่ยถือว่าฟื้นมาแล้วนะครับประมาณสัก70กว่าล้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไตรมาสที่4น่าจะขยับขึ้นไปได้นะประมาณเกือบๆ100ล้านละ 80-90 ถือว่าเป็นระดับปกติแล้วแล้วก็ถ้าคูณ4ไตรมาสไปเนี่ยก็กำไรปีหน้าเนี่ยน่าจะกลับขึ้นมาที่ระดับประมาณสัก360-370ล้าน
ใช่ ปกติแล้วอะ ค่ะ ก็เท่ากับปี 2000
ใกล้ๆปี2019เลย
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่ทุกธุรกิจที่นิกบอกว่ากลับมาแล้วนะ
ครับผม
ที่โดนไปเยอะๆตอนล็อกดาวน์นี่คือโดนเรื่องรถยนต์
ใช่ฮะ
ยานยนต์วันนี้รถเมื่อสัก2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไปดูคลังไปดูลานจอดรถเข้ามาแบบทุกยี่ห้อ แล้วรถเนี่ยจะบอกว่าในปีหน้ารถ EV ต้องมา เพราะว่ามันมีรถหลายแบรนด์มากทั้งฝั่งยุโรปทั้งฝั่งเอเชียที่ตอนนี้ขน
ใช่ใช่ฮะ
EV เข้ามา
ใช่ครับ
ในไทยแล้วก็มาจอดที่ park ที่ yard ของเขาอะ
อืม
แล้วเรียบร้อยรอการ ขนส่งนะทั้งนำเข้าทั้งส่งออกเรื่องของรถยนต์เนี่ยแล้วก็พอได้พอรถยนต์ฟื้นก็จะได้แบบไอ้ตรง yard ที่สำหรับเป็นค่าเช่าจอดรถใช่ไหมคะ
ครับ
ได้มากกว่านั้นก็คือเรื่องของการขนส่งเพราะรถบางคันไม่ได้มามันมาเป็นโครง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวล้อมามอเตอร์พวงมาลัยมาแอร์แบ็กมาไอ้อย่างเงี้ยต้องใช้เวลาใช้การขนส่งทางราง
ครับ
ซึ่งการขนส่งทางรางเนี่ยวันนี้ก็กลับมาแล้ว แล้วก็อีกอันที่นี่เคยพูดถึง Barge Terminal ใช่ไหม
ครับเป็นท่าเรือขนตู้คอนเทนเนอร์นะครับจากเรือท่าใหญ่มาท่าเล็กเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ก็มีปริมาณตู้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าคล้ายๆเป็นผูกขาด
ใช่
ตั้งแต่ช่วงประมาณสักไตรมาส2ที่ผ่านมานะครับที่มีประกาศลงราชกิจจามาว่า
ใช่
ถ้าจะเป็นเรือ barge ต้องเข้าที่ท่านี้เท่านั้นนะครับห้ามไปเข้าท่าใหญ่
ใช่ ใช่
เพราะงั้นก็จะได้ปริมาณขนลงตู้คอนเทนเนอร์ตอนนี้น่าจะขึ้นไปเป็นหลักหมื่นตู้ต่อเดือนแล้วนะครับ
ใช่หมื่นสัก11,000ซึ่ง
อืม
break even เขาประมาณ7,000 มันก็ณวันนี้คือกำไรอยู่แล้ว
ครับ
และเป็น
ใช่
recurring เพราะว่าได้สัญญาจากการท่ามา3 ปี
ใช่
จริงๆไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ
ครับผม
แค่ขนน่ะขนตู้
จากท่าใหญ่ไปท่าเล็กแค่นั้นนะ
จากท่าใหญ่ไปท่าเล็กท่าเล็กไปท่าใหญ่แล้วก็ขนตู้ลงจากเรือมาขึ้นบกแค่นี้ค่ะ
ลงเรือครับ ครับผมก็เป้าของเขาคือประมาณ20,000ตู้ต่อเดือนนะฮะ
ได้ไป ใช่
อืม
ตอนนี้ก็สักมาครึ่งทางแล้ว แล้ว break even คือ
ครับผม
7,000นะก็ตลอด
ครับ
3 ปีนี้เขาก็เจ้าเดียว แล้วก็ได้เป็นค่าขนส่งตู้หนึ่งประมาณ 560 กว่าบาท
ครับ อืมแล้วก็ธุรกิจในต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นใน ไต้หวันใช่ไหมฮะเขามีธุรกิจตัดผักอยู่
เออตัดผักคือตอนแรก
กลายเป็นดี
กลายเป็นดีตอนแรกเนี่ยกะว่าซื้อมาแล้วเอ๊ะ margin มันไม่ดีอย่างที่คิดแต่ปรากฏช่วงล็อกดาวน์นี่แหละ
ครับ
ร้านอาหาร Delivery แล้วก็พวกฟาสต์ฟู้ดต่างๆเนี่ยพวกเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏจ้างผักแค่ผักกะหล่ำผักอะไรเงี้ยที่เป็นไส้เบอร์
อืม โอ้กำไรเป็นหลายสิบหลายร้อยเหมือนกันนะครับสำหรับธุรกิจนี้
เฉยเลยเออกำไรดีเลยเลยไม่ขายละ
ใช่เพราะฉะนั้นคือดีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยนะครับสำหรับ JWD แล้วก็ต้องบอกว่าธุรกิจโลจิสติกส์เนี่ยถือว่าเป็น backbone ของตอนนี้เลยนะครับตลาดต่างๆอุตสาหกรรมที่โตอีคอมเมิร์ซที่โตอะไรต่างๆเนี่ย ต้องใช้โลจิสติกส์ทั้งนั้นนะครับแล้วก็แทบจะไม่มีโอกาสที่จะโดน
ถูก
disrupt เลยนะครับตรงนี้กำไรปีนี้แน่นอนชะลอตัวชั่วคราว 19% แต่ว่าปีหน้าจะกลับมาโตเด่นนะครับ 21% แล้วก็อาจจะเห็น upside ด้วยเพราะว่าผู้บริหารตั้งเป้ารายได้เนี่ยปีนี้ประมาณโต 8-10% แต่ว่า
อืม
ของเราทำแค่ประมาณเท่าไหร่ฮะ 3%
ใช่
เพราะฉะนั้นมี upside นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะบวก
ค่ะ ค่ะ
on top ไปอีกถ้าเกิดว่าทำได้ดีเกินเป้านะครับราคาเป้าหมาย JWD เรายังให้ไว้ที่10 บาทส่วนแนวรับเนี่ย8.65 บาทนะครับเป็นหนึ่งในหุ้นโมเมนตัมประจำเดือนธันวาด้วยเช่นกันนะครับ โอเค